วันนี้มาอยู่กับตัว Mini Cooper S Countryman นะครับ 2.0 ลิตรนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ รถโฉมปี 2017 นั่นเองนะครับ หรือว่า R60 นะครับ คันนี้ใครหารุ่นนี้อยู่นะฮะ ไม่ควรพลาดกับคลิปนี้นะครับ ผมมารีวิวมาให้แล้วนะครับ ผมเซลล์ตอแท็บคนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ รายละเอียดด้านหน้าตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของชุดไฟนะฮะ ตัวนี้ได้ไฟเดิมจากโรงงานนะครับ ชุดโคมไฟนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ตกแต่งด้วยโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลย ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้ก็เป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ตัว S มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้นะฮะโลโก้มินิมีให้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ต่อมานะฮะในส่วนด้านข้างตรงนี้นะฮะนี่ล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะครับ เป็นแม็กสีดำเงานะฮะเงาออกด้านนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ไฟเลี้ยวด้านข้างนะฮะตกแต่งมาด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับสติกเกอร์เป็นแบบธงชาติอังกฤษนะครับผม ต่อมาภายในนะฮะคันนี้นะครับภายในสวยแน่นอนนะครับผมมินิคูเปอร์ของเราคันนี้นะครับใครหารุ่นนี้อยู่นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนวิธีสตาร์ทรถนะครับตัวนี้นี่กดปุ่มนะฮะนี่เหมือนสวิตช์เครื่องบินอย่างเงี้ยฮะตามเอกลักษณ์ของมินิอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะหน้าจอนะครับผมยังไม่ได้เป็นแบบ touch screen นะฮะแต่หน้าจอเป็นตัวใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผม แอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับผมหน้าปัดตัวนี้เป็นแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ชุดเกียร์นะครับเป็นหัวเกียร์ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านข้างตกแต่งมาธงอังกฤษนะครับตามสไตล์มินิจอห์นคูเปอร์เอสนะครับผมตัวนี้มีระบบนำทาง navigator มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้นะฮะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย นี่นะฮะใช้งานแบบคุ้มแน่นอนคันนี้ออปชันมาให้เต็มเลยนะครับผม ในส่วนของพวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยมีอะไรบ้างนะครับนอกจากพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านนะครับของเดิมโรงงานตัวพวงมาลัยยังสวยอยู่ไม่มีรอยถลอกในส่วนของหนังตรงนี้นะครับมาพร้อมกับโลโก้มินินะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับในส่วนนี้นะฮะพวงมาลัยนะครับจะมาพร้อมกับเกียร์ paddle shift นะฮะแต่ว่ามีการตกแต่งในส่วนของเกียร์ paddle shift มาให้แล้วเรียบร้อยเป็นสีแดงตรงนี้นะครับครอบของเดิมไว้นะฮะถ้าของเดิมมันจะสั้นๆตรงนี้เวลาใช้งานก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับในส่วนของเลขไมล์คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 97,000 โลนะครับผม เลขไมล์ 97,000 โลนะฮะไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้นะครับผม ต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังของเจ้าตัวมินิคันนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างเนาะ ด้านหลังนะฮะตัวนี้นะครับจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับด้านหลังนะฮะนี่ด้านหลังจะเปิดแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็สัญลักษณ์ Countryman นะฮะเป็นโลโก้มีมาให้แล้วเรียบร้อย Mini Cooper S นะครับไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้ฝาท้ายนะครับเปิดแบบไฟฟ้าเลยแต่ยังไม่ใช่ kick sensor นะครับคันนี้นะฮะ แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นชุดซ่อมยางนะครับเครื่องมือแม่ลงแม่แรงมีให้ครบเลย แล้วก็นี่ชุดปฐมพยาบาลนะฮะมีให้นะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับผม มินิคูเปอร์ของเรานะฮะอุปกรณ์ออปชั่นมีให้ครบเลยนะครับตัวนี้มีให้นะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่นะฮะบอกได้เลยว่า คุ้มแน่นอนนะครับกับราคาที่จะเสนอต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ สภาพเครื่องยนต์คันนี้เป็นยังไง เครื่องยนต์สวยแน่นอนคันนี้นะครับเครื่องยนต์สวยสดงดงาม นี่เปิดออกมานะครับนี่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับนี่เครื่องตัวรถนะครับเป็นรถศูนย์ไทยแท้นะครับไม่ใช่รถเกรหรือรถจดประกอบนะครับในส่วนของเม็ดอาร์คหัวน็อตของเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีรอยแกะขันเลยนะครับโครงสร้างบอดี้ยังสวยอยู่นะครับผมตัวนี้นะครับเลขแคสซีเดิมแน่นอนคันนี้นะครับเลขแคสซีของเดิมนะครับผมนี่เดิมจากศูนย์เลยนะครับ เลขแคสซีตรงเล่มนะครับผม คันนี้นะครับ ใครอยากได้นะฮะบอกเลยนะครับว่าคุ้มแน่นอนคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน พิเศษนะครับคันนี้ถ้าใครได้ไปนะครับมี MSI ให้ด้วยนะครับคันนี้มี MSI ให้ด้วยถึง 2 ปีเต็มเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็น BM เขาก็จะเรียกว่า BSI นะครับแต่ถ้าเป็นตำรวจเรียกว่า DHI <laughs> หยอกหยอกหยอกสำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะครับสนใจคันนี้เนาะสำหรับเจ้า Mini Cooper S Countryman นะครับ 2.0 ลิตรคันนี้รถโฉมปี 2017 นะครับผมซื้อใหม่นะฮะมีแน่นอน2ล้าน3ล้านนะครับแล้วก็ผมเรียกได้ว่าผมขายถูกกว่าในท้องตลาดแน่นอนนะครับคันนี้เจ้าอื่นก็มีแน่นอน1ล้าน1แสน1ล้าน2แสนมีแน่นอนนะครับแต่ผมขายในราคาเพียง1,090,000 บาทนะครับผมแต่นะฮะถ้าใครอยากได้คันนี้นะครับถ้าหน้าร้านตอนนี้ผมขายอยู่ที่1,190,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าดูคลิปนี้ดูรีวิวจาก mini คันนี้มานะครับผมมีส่วนลดให้ทันที 100,000 บาทนะครับผมจากราคา1,190,000 เหลือ 1,090,000 บาทนะครับใครสนใจคันนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์โทร 0877914199 นะครับหรือช่องทางแฟนเพจ Facebook รถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับเธอท็อปแท็บยินดีให้บริการนะครับผม สำหรับคันนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วย mini คันนี้คุ้มแน่นอนนะครับเรื่องของราคาคุณภาพและการรับประกันนะครับมี MSI ให้ด้วยนะครับผมก็ขอฝากเจ้าคันนี้ไว้อีกคันหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวผมมารีวิวให้ชมนะครับผมสวัสดีครับ